ตอนนี้ร้อยสามสิบแต่ความรู้สึกเหมือนขับอยู่เท่าไหร่คะ
ประมาณร้อย
เหมือนขับร้อยหนึ่ง คือเมื่อก่อนถ้าเป็นร้อยสามสิบมันจะมีกระพือกระพือไงแล้วเราต้องเกร็งมือเยอะแต่อันนี้คือเราไม่ต้องเกร็ง
ใช่
คือตอนนี้ feeling เราเหมือนขับรถเก๋งแล้วอะ
ต่างกันมากเลยกับตอนที่ขับ
ต่างกันมาก คือเมื่อก่อนมันจะแบบทั้งย้วยทั้งโคลง
เออ ใช่ใช่
แต่ตอนนี้มันมันนุ่มๆแต่มันแน่นด้วย เราเข้าโค้งแบบไม่ต้องตัดเลนเลยค่ะ ไปเลนเราเลยแล้วเหยียบลองเหยียบเพิ่มเลยเหยียบเพิ่มได้ด้วย มันจะเกาะแล้วมันดึงเข้าโค้งได้เลย อย่างนี้เวลาเราไปเหนือค่ะสบาย ใช่ไหม
ถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะเข้าเหนือโอ้โหแบบถ้าตีโค้งนี่ต้องต้องต้องผ่อนเลยอ่ะ อย่างนั้นเลย
อันนี้อันนี้ไปได้เลยค่ะ เพราะว่า เราไปเทสที่เหนือบ่อยมาก ชอบไปเหนือ
นะอืม
ชอบไปห่มผ้าพระธาตุแล้วแบบ
ถ้าได้แบบนี้ไปก็สบายใจแล้วเนี่ยโอเคเลย
คราวนี้มันมีปัญหาอยู่นิดนึงว่า ไอ้คันที่ตามหลังเรา เอ๊ะไม่เห็นเราเหยียบเบรก